เมื่อพูดถึงคำว่าสมดุลนะครับผมมันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่มากกว่าหนึ่งอย่างหรือมากกว่าหนึ่งด้าน เอ่ออาจจะมี สามสี่ ด้านก็ได้ หรืออาจจะมีแค่สองด้านก็ได้ แล้วเราเป็นคนที่จะรักษาสมดุลนั้น ความสมดุลที่ผมกำลังจะเชื่อมโยงให้คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจนะครับ มันเป็นเรื่องต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้าน หรือว่าเป็นเรื่องที่มันเกิดขึ้นระหว่างตัวคุณเองกับลูกของคุณ ซึ่งฝั่งหนึ่งของตาชั่งนะครับผม ถ้าเกิดมันมีสองอย่าง ฝั่งหนึ่งของตาชั่งเนี่ยมันคือความสัมพันธ์ และอีกฝั่งหนึ่งของตาชั่งเนี่ยมันคือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นในบ้านของเรา เพราะว่าความสัมพันธ์ มันคือจุดศูนย์กลางของทุกอย่างในบ้าน ผมเข้าใจครับผมว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ย มีความต้องการแล้วก็ความคาดหวังหรืออาจจะเรียกว่าความเป็นห่วงก็ได้ ในตัวของลูกของเรา เพราะว่าเราเลี้ยงเขาเราสังเกตเห็นบางอย่างเขาที่เขาสามารถพัฒนาหรือว่า สามารถเปลี่ยนแปลงได้ ท่ามกลางการแข่งขันการเปรียบเทียบหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในสังคมของเรานะครับ คือมันเลยเป็นตัวเร่งครับผมทำให้เราเนี่ยอยากจะเห็นการเปลี่ยนแปลงหรือว่าให้ลูกๆของเราเนี่ยสามารถที่จะรับผิดชอบตัวเองได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ พอเรามีตัวเร่งแบบนี้เนี่ย มันเลยทำให้เราโฟกัสไปถึงความสำเร็จโฟกัสถึงการเปลี่ยนแปลงโฟกัสถึงการพัฒนาสิ่งต่างๆในตัวของลูกของเราเอง มากจนบางทีเราให้น้ำหนักมันมากเกินไปหรืออาจจะพูดอีกแบบหนึ่งคือ มันสำคัญหรือว่ามันใหญ่มากจนมันบังตาเราไป บังตาจนเราลืมมองหรือว่าลืมให้น้ำหนักกับสิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์นะครับผม เพราะว่าต่อให้เขาจะพัฒนาได้เขาเปลี่ยนแปลงได้แล้วหรือว่าเขาประสบความสำเร็จ สิ่งที่เรียกว่าความสัมพันธ์ถ้าเกิดว่ามันไม่ถูกหล่อหลอมหรือว่าไม่ถูกดูแลให้มันดีเนี่ยสิ่งเหล่านั้นที่ลูกๆของพวกคุณได้มา มันก็จะไม่มีค่าหรือว่ามันจะ ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นนะครับผมผมเลยอยากจะมาบอกกับพวกคุณแม่ว่าการรักษาสมดุลเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ควรจะคำนึงถึงตลอดเวลาโดยการเปรียบเทียบโดยการชั่งน้ำหนักครับผมกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ซึ่งผมเองก็ไม่สามารถจะให้คำแนะนำกับคุณพ่อคุณแม่ทุกคนในในในคลิปนี้ได้เพราะว่าพวกคุณก็น่าจะอยู่ กันคนละหน้าของหนังสือเล่มนี้ที่มีหน้าปกที่เขียนคำว่าลูกอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่จะให้คำแนะนำอะไรจากสถานการณ์ที่พวกคุณกำลังอยู่เนี่ย มันเลยจำเป็นที่จะต้องให้พวกคุณเนี่ยสังเกต แล้วก็ trial ครับผมลองผิดลองถูกกับการตัดสินใจของพวกคุณ แต่การลองผิดลองถูกนี้เนี่ยมันจำเป็นที่คุณจะต้องใส่ตัวแปรที่เรียกว่าความสัมพันธ์เนี่ย ระหว่างคุณกับลูกเนี่ยเข้าไปในทุกๆการตัดสินใจในทุกๆการสอน เพราะว่า ต่อให้มันจะเป็นการตัดสินใจที่มันยังไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แต่ผมอยากจะบอกว่าคุณว่า สิ่งที่มันถูกที่มันอยู่ข้างในนั้นน่ะคือคุณกำลังคำนึงถึงความสัมพันธ์มาก่อนเพราะถ้าเกิดความสัมพันธ์มันดีนะครับผม ในครั้งต่อไปที่คุณแนะนำเขาได้หรือว่าคุณจะสอนเขาได้เนี่ยคุณยังจะมี มีเขาเรียกว่าพื้นที่หรือว่ามีโอกาสในการที่จะสอนเขาได้เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันยังดีอยู่ แต่ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์มันแย่เนี่ยในครั้งต่อๆไปเนี่ย โอกาสที่เขาจะกลับมาคุยกับคุณมาปรึกษาคุณเนี่ยมันจะน้อยเพราะว่าความสัมพันธ์มันไม่ดีพอความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ย มันก็คงไม่มีใครอยากจะมาคุยกับเรา ถูกไหมครับผมต่อให้คุณไม่เก่งคุณไม่ได้ถนัดหรือว่าไม่ได้เชี่ยวชาญในเรื่องเรื่องนั้นที่ลูกคุณมาถามนะครับผม แต่ถ้าเกิดความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันดีมากๆเนี่ย ต่อให้คุณไม่รู้อะไรเลยในเรื่องเรื่องนั้นเนี่ยคุณเชื่อไหมครับ เขาจะมาถามคุณอยู่ดี